ดับใช่ไหม กดเปิด
อ่ะกดเปิดตัวที่สี่
โอเค เปิดเสร็จเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันคือบอกว่ารับสัญญาณจากไหน ออกไปไหน ถ้าเกิดเลขหนึ่งอ่ะ คือเราเสียบ HDMI จากข้างหน้า รับจากข้างหน้ามาเสียบเข้าโน้ตบุ๊กกดหนึ่ง แต่ถ้าเราต่อโน้ต HDMI ข้างๆ เห็นไหมมันจะมีตรงโต๊ะอ่ะ มันจะมีรู HDMI อีกหนึ่ง อันนั้นคืออันที่สอง สมมติเราเสียบด้านข้างใช่ไหมเรารับจากอันที่สอง เราจะปล่อยออกอันไหนมั่ง อันที่หนึ่งคือโปรเจคเตอร์สองสามคือทีวี แล้วก็กดหนึ่งสองสามถ้าเรากดแค่สองหนึ่งสองมันก็จะออกแค่หน้าจอแล้วก็ทีวีตัวหนึ่ง แต่ถ้าเรากดหนึ่งสองสามมันก็จะออกหมดทั้งหมด เข้าใจไหมตรงนี้ไม่เข้าใจตรงไหนไหม
เอาใหม่ กดหนึ่งสองสาม
สายเส้นเนี้ยไว้เสียบสำหรับ
พี่ต้องลุกมาดูด้วยว่ามันต้องเสียบสองรูนี้นะ
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ถูกถอดหรอก
ทั้ง ทั้งสองห้องอ่ะ จะต้องเสียบมันจะเป็นตัวเหมือนกันต้องมาเสียบสองรูนี้
ห้องเนี้ยเขาจะไม่ถอดหรอกเขาจะถอดห้องนี้
เขาถอดทำไมนะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครถอด ตัวนี้
กล่องนี้
เดี๋ยวอธิบายกันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอธิบายอันนี้ทีเดียว
โอเคค่ะ
X กับ RX
อืม TX คืออะไร
มันจะมีบอกตรงนี้ด้วย ต้องเสียบเก็บใส่กล่องก็คือต้องใส่ให้ตรง
อ๋อ
RX คือตัวรับสัญญาณ RX จะต้องเสียบกับอันนี้เท่านั้น
ไม่ใช่
นั่น
TX
เออที่เห็นไหมไอทียังจำไม่ได้ TX
เนี่ยแล้วเลขาคาดหวังกับเลขาด้วยนะ
TX เสียบหลังห้องเท่านั้น จะใช้ตัวไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็น TX
TX TX เสียบกับสายนี่
ใช่
ข้างหลัง
อ่ะ
มันจะมีรูเดียวอยู่แล้วเสียบได้เลย
อ่าฮะ
แล้วก็เปิด
อย่าลืมเปิดด้วยนะ
เปิดแล้วมันจะหน้าจอมันเป็นแบบนี้เราก็เสียบเสียบเลย
เสียบ
อ่ะอ่ะเสียบ
มันจะมีอันเนี้ยจำง่ายๆ คือที่มีรูเดียวอ่ะ มันจะเสียบอันนี้
เสียบเอาไว้เลย
ใช่
ไม่ต้องทำอะไรมันแค่เปิด
เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยจะให้ไว้เลยแล้วก็คอยชาร์จแบต
เปิดเสียบ
แล้วก็เวลาจะเซ็ตก็เอามาเซ็ตกันเองได้เลย
ทีเนี้ยเวลาเปิดคอมอ่ะไม่อ่ะ มันต้องมีส
แบบนี้ แล้วก็สายสีชมพู สายสีชมพูใช้เส้นไหนก็ได้ สีชมพูเสียบเข้าชมพู แค่นั้นเลย
ชมพูเสียบเข้าชมพู
อันนี้เสียบเข้า RX Line out
ไอ้ตัวเนี้ยต้องจำหน่อยมันมีสองรู
เสียบ line out เท่านั้น
แต่ไอ้ตัวข้างหลังอะมีแค่รูเดียวเสียบได้เลย
แล้วอันนี้เสียบกับคอม เวลาเข้า Meet อะ concept ของ Meet ทุกทุกระบบเป็นเหมือนกันหมด แต่แค่หน้าตามันจะไม่เหมือนกันเฉยๆ
พี่เข้า WebEx เอาลิงก์ Morning Brief ได้แหละ
ลิงก์ไหนอะมองไม่เห็น
เจอปะ
มีเลขอยู่ มันไม่ต้องกดอันเนี้ย
เจอ
อ๋อ กดผิด สองห้าหนึ่งเก้าสองหนึ่งสาม
สองห้าหนึ่งเก้าสองหนึ่งสามสองห้าเจ็ดสอง
เอามาจอยไปก่อนเลย คอนเซปต์หน้าตามันจะไม่เหมือนกันหรอกของแต่ละยี่ห้อ Google Meet WebEx หรือว่า Zoom แต่คอนเซปต์มันจะคล้ายๆกันคือ มันจะมีไมค์ให้เลือก
อืมพวกเนี้ย
เราสังเกตดูถ้าเป็น speaker คือลำโพง ลำโพงจะต้องเอาสาย HDMI มาเสียบเลย
เดี๋ยว
ทันไหมตอนเย็นอ่ะกว่าเขาจะมูฟห้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันหรอกเย็นเนี้ย ต้องจำแล้วเซตกันเองแล้ว
เอา
HDMI คือมันจะส่งเสียงออกลำโพง ส่วนไมโครโฟนเลือก USB
เดี๋ยวอีกรอบนึงพี่
อันนี้เขาเขาทำห้องกี่โมงอะเขากำลังทำใช่ไหม
นี่ไงแม่บ้านมาทำนั่น
ไมโครโฟนเลือก USB speaker เลือก HDMI
USB หมด อะไรนะ
ไมโครโฟนเลือก USB speaker เลือก HDMI เสียบสายสีอะไรนะ
ทั้งภาพและเสียงออกจากโน้ตบุ๊ก สาย USB อ่ะนำเสียงเข้า
อือฮึ
มา
นี่ขึ้นมา
เนี่ยมา มันจะต้องเสียงออกมันจะต้องเป็น HDMI เหมือนกัน มันมีหลายอันให้เลือกเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องเป็น HDMI
อือหือ
ดูสองที่ถ้าถ้าเสียงไม่ออกลำโพง
คือตรงนี้นะ แต่ถ้าหนึ่งอ่ะคือเราเสียบมาจากข้างหน้านู้น
พี่จะโน้ตในกลุ่ม
อือหือ
เนี้ย
พี่หนูเอาก่อนก่อนพี่จะพูดสายอ่ะ สายบางอันอ่ะ HDMI มันไม่ดีอ่ะบางครั้งเออพี่ดึง
มันใช้อืม
เก็บไปแล้ว
ออกให้หน่อย
เสียบไปหมดแล้วอ่ะ
เก็บไปแล้ว
ลูกเผื่อเลขาไม่อยู่สักคนนั่นแหละ
มันมันอ่ะ
ก็คือเสียบทุกรูที่มีในเนี้ย
อ่า มันต้องเสียบทุกรู โอเค มันจะมีรูปบอกหมดเลย ทุกอัน
ก็คือต้องใช้ตรงนี้เพราะเราจะไว้สอง
โอเค เวลาเราเสียบมาอันเนี้ยคือโปรเจคเตอร์ใช่ไหม มันเป็นรูปโปรเจคเตอร์
ไม่ใช่
iPad
เอ้ยไม่ใช่
iPad
อันนี้คือโน้ตบุ๊กเหรอวะ
อืมจริงๆมันมีโน้ตบุ๊ก iPad แต่ไม่รู้มันหลุดไป
เออใช่มันหลุดไปละ มันจะมีโน้ตบุ๊กกับมือถือใช่ไหมอันเนี้ย อันนี้มีปะวะ อ่ะ โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า ด้านที่มีรูเดียวที่เป็น input อ่ะ มันจะเป็นมาจากโน้ตบุ๊กใช่ไหม ถ้าเราเสียบอันเนี้ย มันจะเสียบตามรูปเลยปุ๊บถ้ากับปลายทางเส้นเนี้ยเราต้องไปเสียบอะไร อ่ะเราก็ไปเสียบโน้ตบุ๊ก แล้วก็ปลายทางเนี้ยไปเสียบโน้ตบุ๊ก อันนี้คือของทีวีใช่ไหม ทีวีก็คืออันนี้ เราก็เสียบเข้ารูทีวี ปลายทางเราก็ต้องไปเสียบทีวี อ่า อันนี้ของโปรเจคเตอร์ โปรเจคเตอร์มาจากอันนู้นต้นทาง ปลายทางแล้วก็มาเสียบอันนี้ แค่นี้เลย มันมีรูปหมดแล้ว
ก็อย่าลืมเสียบอันนี้
อ่าใช่ยังไม่มีสาย
คือ
power
คอนเซปต์อันเนี้ย Input อ่ะ ก็คือ
รับภาพมาจากไหน
เราจะเอาภาพจากไหนจากโน้ตบุ๊กใช่ปะแต่ Output อ่ะ มันไม่จำเป็นต้องตามรูปก็ได้ น้องจะเสียบโปรเจคเตอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ออกหมด น้องจะเสียบทีวีเบอร์หนึ่งสองสามสี่ออกหมด จะสลับกันยังไงก็ได้ออกหมด แต่แค่โน้ตบุ๊กต้องเสียบ
เมื่อย
Input เท่านั้น
เนี่ยแต่ถ้ามันมีรูปอย่างเงี้ยอยู่อ่ะมันไม่น่ามันไม่น่างงอยู่ละ
แล้วแล้วสีม่วงม่วงอะไรอ่ะม่วงม่วง
คือบางทีเราเสียบจากโทรศัพท์ไง
อ๋อ
อย่าลืมเสียบตัวนี้
ใช่ ให้มันมีไฟขึ้น
อ๋อแต่ว่าสายแต่ละอันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
สาย HDMI เหมือนกันหมดเลย
สาย สายสลับกันได้จะหมุนเสียบยังไง
สามเส้นสลับกันได้
อ๋อแต่ว่าต่อ
ก็ได้
แต่สายมันจะมีมันจะมีสองทางใช่ไหมต้นทางกับปลายทาง
ต้นทางปลายทางให้ถูก
อันนี้ต้นทางมันคือกล่องที่ใช่ไหมแล้วปลายทางมันเป็นรูปโน้ตบุ๊กแล้วก็เอาสายเส้นเนี้ยไปเสียบโน้ตบุ๊ก
อ่ะอันนั้นฟิกอยู่แล้ว
แล้วก็อันนี้โปรเจคเตอร์
รู้เหมือนกันปะ
อ่ารู้เหมือนกันหมดเลยโปรเจคเตอร์เสียบตรงนี้แล้วก็ไปเสียบโปรเจคเตอร์ตรงนู้น
อ๋อ อ่ะใช้สายที่สองละ
ใช่ แล้วถ้าจะต่อมาทีวีแล้วก็เสียบตรงนี้แล้วก็ลากมาทีวี
อืม
แค่นี้เลยถ้าจะให้มันออก
แต่ตัวเล็กก็ใช้งานเหมือนกัน
ใช่ ตัวเล็กก็เหมือนกันแต่ไอ้รูปโน้ตบุ๊กอะมันหายไป
เอามาติดให้หน่อย
มันคือเหมือนกัน เดี๋ยว.